ทิ้งชีวิตนางเอกหายไปจากวงการ ภาพปัจจุบัน เกด ธิญาดา อดีตนางเอกหน้าหวานยังสวยอมตะในวัย สี่สิบสอง ปี ย้อนเวลากลับไปราวๆ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสาวสวยหน้าหวาน เกด ธิญาดา นางเอกละครพื้นบ้านที่ฝากผลงานบวกหน้าสวยๆไว้ทางหน้าจอหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง ดาวน้ำค้าง จอมใจเจ้าป่า สายน้ำลูกผู้ชาย ขุนช้างขุนแผน และก็อิเหนา โดยเฉพาะเรื่องวันทองที่การแสดงยังคงตาตึงใจมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ยังถือได้ว่า นางวันทองเวอร์ชั่นแรก จากขุนช้างขุนแผนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผลงานละครพื้นบ้านของต้อยเศรษฐาศิราชายา ออกอากาศทางช่องสามที่สร้างความโด่งดังให้เธอ แล้วต่อจากนั้นเธอก็ค่อยๆออกมาจากวงการ หันไปทำเกี่ยวกับตัดเสื้อในแบรนด์ ธิญาดาผ้าไทย เริ่มรับงานลดน้อยลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วค่ะ เพราะว่าไปเรียนปริญญาโท แล้วเป็นคนประเภทที่ว่าไม่ได้เก่งโดยที่ไม่ได้ไปเรียน เป็นจะต้องเรียน ต้องไป ขาดเรียนไม่ได้ ก็คิดว่าเป็นช่วงในขณะที่เราต้องการจะเรียนแล้วก็เลยเริ่มรับงานลดน้อยลง ถามว่าเลือกเรียนอะไร ปริญญาโทนิเทศศาสตร์การตลาด ก็ตั้งใจเรียนอย่างเดียว แต่ว่าช่วงนั้นก็ยังมีสัญญากับ อาร์ เอส อยู่ออกใจเยอะเลยล่ะ ก็ขอเขาไปเรียนซึ่งเขาก็ให้ พอเรียนจบก็คิดนะคะ อยากจะกลับเข้ามาถ้าหากได้โอกาส เพราะว่าเราก็หายไปนานแล้ว แต่ว่าพอว่าเปลี่ยนเบอร์ด้วย รวมทั้งสัญญาก็หมด เขาอาจจะไม่รู้จะติดต่อพวกเรายังไงด้วย พอมาภายหลังได้โอกาสจากพี่ๆที่เคยทำงานร่วมกัน เขาถามว่าเกดยังรับงานหรือไม่ เราก็โอเค ก็มีกลับมาเล่นละครบ้าง จริงๆเล่นเป็นต่อมาสักพักแล้ว ก็หลายตอนอยู่ และก็มาเป็นเนื่องจากว่ามีเธอ เราก็ออกหลายตอนอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องอื่นรอบทที่โอเคเหมาะสมถัดไปค่ะ ขุนช้างขุนแผนทุกคนรู้จักเกดในฐานะที่ว่านี่คือเกด ธิญาดา เล่นเป็นนางพิมพ์ จนกระทั่งทุกๆวันนี้ผ่านมานานมากแล้วกี่สิบปีก็ไม่รู้ พอเราไปต่างจังหวัดคนจำได้เรียกนางพิมพ์ ถ้าหากหนูมีลูกนี่ลูกเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะ ดีใจนะ แม้ว่าจะผ่านมานานแล้ว คนยังจำเราได้ ชีวิตคู่ยังไม่ได้แต่งก็อยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นิ่งมาก อยู่กันไป